สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ก็เป็นเมนูบ้านๆที่ทำกันได้ง่ายๆนะคะ ฟักแม้วผัดไข่ใส่กุ้งสดค่ะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ อร่อยจริงๆ เราไปลงมือทำกันค่ะ นี่ค่ะ ฟักแม้วของเรานะคะ สามลูกนี้ก็ สามร้อยสามสิบ กรัมค่ะ เราก็มาปอกกันก่อนเลยนะคะ แช่น้ำไว้ค่ะ ค่ะ เราก็ล้างขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็มาหั่นค่ะ เป็นชิ้นตามชอบได้เลย ค่ะ ป้าก็จะหั่นเป็นชิ้น เป็นเส้นๆนะคะ นี่ค่ะ ป้าจะซอยเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ จะหั่นแบบไหนก็ตามชอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราไปผัดกันค่ะ ส่วนผสมของเราก็เตรียมเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีฟักแม้ว กุ้งสด น้ำมันสำหรับผัดกระเทียม น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลค่ะ จะมีน้ำซุปหรือน้ำเปล่านิดหน่อยก็ได้ เราไปลงมือผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับ กุ้งค่ะ ผัดกุ้งของเราพอสุกนะคะ ป้าจะเอาขึ้นพักไว้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสุกแล้วก็แข็งเกินไป จะตามด้วยฟักแม้วของเราค่ะ จะใส่น้ำเปล่าไปนิดหน่อยค่ะ เราก็มาปรุงรสกันนะคะ ป้าใส่น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ชอบให้ผักนิ่มๆก็ตามชอบได้เลยนะคะ ข้าวอ่อนเค็มไปนิดนึงค่ะ รสชาติปรุงได้ตามชอบเลย ตอนนี้เนี่ยเขาสุกแล้วนะคะ จะมีความกรอบๆนิดๆ แต่ว่าป้าต้องการให้นิ่มเลย เพราะว่าคุณยายทานด้วยนะคะ ก็ผัดต่ออีกแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ป้าจะใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ รสชาติถูกใจแล้วนะคะ ตามด้วยกุ้งค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ก่อนเสิร์ฟป้าจะโรยพริกไทยผสมไปนิดหน่อย
พร้อมเสิร์ฟร้อนๆค่ะ ฟักแม้วจะหวานนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ